This is Nighthawk. Come in, Alpha. Alpha, do you read?
Nighthawk, this is Hunk from Alpha Team.
Man, I thought you were all wiped out.
สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome TV จะมาพูดถึงตัวละครอย่างฮังนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของซีรีส์ Resident Evil เลยครับผมแล้วก็โดยตัวละครอย่างฮังนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ได้มีชื่อจริงนะครับซึ่งชื่อของเขาเนี่ยเป็นชื่อลับที่ทำการเปิดเผยเฉพาะแค่ในหน่วย Umbrella Security Service เท่านั้นนะครับซึ่งเขายังเป็นหัวหน้าทีมของหน่วย Alpha Team ด้วยนะครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่เก่งกาจแล้วก็สามารถใช้อาวุธได้อย่างครบครันนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบแล้วก็การต่อสู้กับเจ้าพวกอาวุธชีวภาพต่างๆและอย่างแม่นยำด้วยนะครับโดยเขาเนี่ยได้มีการไปฝึกที่หน่วยพิเศษนะครับบนเกาะร็อกฟอร์ดไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็ในปี 1996 ครับเขาได้ทำการเข้ามาในหน่วย USS นะครับหรือว่า Umbrella Security Service นั่นเองนะครับ หลังจากเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในหน่วย Umbrella ครับ Umbrella ก็ทำการส่งตัวของฮังไปยังทำภารกิจต่างๆครับจนเขาเนี่ยได้รับฉายาว่า The Grim Reaper นั่นเองนะครับในเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยจะมีอารมณ์คล้ายๆกับว่าตัวละครอย่างฮังเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งมากๆครับแต่ว่าตอนที่ไปกันเป็นทีมเนี่ยเขาจะเป็นคนเหลือรอดอยู่คนเดียวที่สามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ทำภารกิจอย่างลุล่วงแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของเข้ามาอยู่ในหน่วย Umbrella Security Service แล้วก็กลายเป็นหัวหน้า Alpha Team ในเวลาไม่ช้านะครับ ในเดือนกันยายนปี 1998 ครับฮังนะครับได้มาพร้อมกับหน่วย Alpha Team ครับได้รับคำสั่งในการที่จะพาตัวดร.วิลเลียมเบอร์กินครับไปจากศูนย์วิจัย Umbrella ครับเพื่อไปสอบสวนเหตุการณ์ที่เขาทำการทุจริตในเรื่องของการนำโปรเจกต์ G-Virus ไปขายกับทางรัฐบาลสหรัฐนะครับโดยทางหน่วย Alpha Team ก็ได้ทำการบุกเข้าไปในแลบของ Umbrella ที่อยู่ที่เมือง Raccoon City นะครับเหตุการณ์ก่อนที่ทางหน่วย Alpha จะเข้าไปที่แลบนะครับจะมีหน่วย USS อีกหน่วยหนึ่งโผล่เข้ามาก็คือหน่วย Delta Team ครับหรือว่าหน่วยที่มีชื่อว่า Wolf Pack นั่นเองนะครับโดยในภารกิจนั้นครับเขาได้ทำการร่วมมือกันนะครับในการที่จะไปเอาตัวอย่างของ G-Virus นะครับ หลังจากนั้นฮังกับหน่วย Delta Team จะมีการแยกตัวกันไปครับแล้วก็จะไปเกิดเหตุการณ์ในเรื่องภาคที่ 2 นั่นเอง
Copy. Stand by. You guys must be the new Delta Team. Report. Spectre here. All set. Vector here. Good to see you again, sir.
Name's Bellway. Nice to meet you, Mr. Death.
Call me Lupo, Delta Team Squad Leader.
Command, I've rendezvoused with Delta Team.
Understood. Now find Birkin and secure those samples. Failure is not an option.
You heard him. Let's move.
และก็ได้พบกับตัววิลเลียมเบอร์กินด้วยนะครับแต่ว่าในหน่วย Alpha Team เนี่ยมีการเจรจากันว่าจะพาตัววิลเลียมเบอร์กินไปนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าทหารของหน่วย Alpha Team ครับทำการปืนลั่นใส่วิลเลียมครับทำให้วิลเลียมนั้นถูกยิงแล้วก็หมดสติไปนะครับหน่วย Alpha Team ที่ทำดังนั้นทำให้ฮังค์โกรธมากครับแล้วก็ทำการพูดคุยกับคนที่ติดต่อเขามานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยฮังค์ก็ทำการหยิบตัวอย่างของ G ไวรัสกลับไปแทนนั่นเองนะครับ
There he is.
So you've finally come.
Doctor, we're here to collect the G-Virus sample.
Sorry, but I won't just hand over my life's work.
Stop! You might hit the sample. That's it, all right. Okay, let's move out.
ในระหว่างที่วิลเลียมบาดเจ็บครับเขาได้ทำการฉีด G ไวรัสเข้าไปในร่างกายครับทำให้เขากลายเป็นตัวละครอย่าง G และก็ทำการโจมตีหน่วย Umbrella Security Service ทุกคนนะครับจนเหลือรอดแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ
What was that? Something's wrong. Let's check it out. Over there! Shoot it! Eat this, you freak! I'm stopping it! What is this thing? Hurry! What is this thing? Fire! Fire! You son of a...
โดยเหตุการณ์ต่อมาจะเป็นเนื้อเรื่องของเกม Resident Evil 2 Remake The Fourth Survival นะครับ โดยฮังค์ที่รอดจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับก็ทำการหลบหนีออกมาจากเส้นทางจากแลบมาสู่ท่อระบายน้ำนั่นเองนะครับ จนได้รับวิทยุจากเฮลิคอปเตอร์อย่าง Night Hound นะครับทำการเรียกตัวของหน่วย Alpha Team ครับว่ายังเหลือรอดกันอยู่ไหมครับ หลังจากนั้นเขาก็ทำการตอบกลับหน่วย ไนท์ฮาวทันทีครับว่าให้มารับเขาที่จุด นัดพบนะครับที่อยู่ตรงหน้าสถานีตำรวจนั่นเองนะครับโดยฮังก็ทำการต่อสู้แล้วก็หลบหนีมาผ่านทางเส้นทางซอมบี้ต่างๆครับแล้วก็ทำการหนีรอดออกมาจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยไนท์ฮาวนะครับ
Why'd you come back?
I wanted to meet the Grim Reaper.
โดยในเรื่องของ Umbrella Chronicle ครับจะมีการพูดถึงตัวละครอย่างฮันที่หนีรอดออกมาจากเมืองแรคคูนซิตี้นะครับโดยเขาได้ทำการหยิบตัวอย่าง G-Virus อีกชิ้นหนึ่งมาก่อนที่จะหลบหนีได้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าฮังเนี่ยยังทำภารกิจของเขาได้อย่างสำเร็จนะครับตามที่ทางบริษัท Umbrella ได้มอบหมายนั่นเองนะครับ
Mission accomplished. The survival rate was 4%, and valuable human resources were lost. But that is war. The mission objective takes priority over everything else. Holding to that principle is why I have never failed a mission. The death cannot die.
หลังจากการล่มสลายของ Umbrella ในปี 2003 ครับทางฮังเนี่ยทำการผันตัวเองมาเป็นมือปืนรับจ้างในตำนานนะครับแล้วก็ทำการสอน การต่อสู้ระยะประชิดในแบบของตัวเองครับเขาเรียกว่า CQBZ นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในการที่ผสมผสานอาวุธแล้วก็การโจมตีในรูปแบบต่างๆในการต่อสู้กับพวกซอมบี้แล้วก็พวก BOW ด้วยนะครับ โดยนอกจากนี้ครับในส่วนของตัวตอนจบแบบ Original ครับในโหมด The Fourth Survival เนี่ยเราจะได้พบกับหน้าจริงๆของเขาครับที่มีสีผมที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีการนั่งก่อนที่จะขึ้นหอนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นฉากจบครั้งแรกและครั้งเดียวที่เราจะได้เห็นหน้าจริงของตัวละครอย่างฮังนะครับ ซึ่งดูจากหน้าตาและตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เท่มากๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเนื้อเรื่องหลักเป็นของตัวเองนะครับโดยทาง Capcom ได้มีการใส่ตัวละครอย่างฮังเนี่ยเข้ามาในเกมของซีรีส์ Resident Evil อย่างหลากหลายช่วงนะครับอย่างเช่นโหมดพิเศษหรือว่าเป็นตัวละครรับเชิญในฉากต่างๆนะครับอย่างเช่นภาคที่ 4 ที่จะเป็นโหมด Mercenary นั่นเองนะครับแล้วก็มีการออกในเครื่องเกม 3DS ที่เป็นเกมแบบภาคแยก Mercenary นะครับแล้วก็มีการลงในภาค Revelation ภาคที่ 1 แล้วก็ Revelation ภาคที่ 2 ด้วยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีปริศนานะครับแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีเนื้อเรื่องหลัก เป็นของตัวเองนะครับนอกจากเนื้อเรื่องเสริมแล้วก็เป็นตัวละครแขกรับเชิญเท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจดจำในเกมซีรีส์ Resident Evil เลยนะครับผม โอเคครับผมถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านตัวกลุ่ม Subscribe ก็กระดิ่งไว้ครับแล้วก็อยากทำตัวละครไหนในเกม Resident Evil ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ